ต้องขอบคุณท่านทูลหิรัญทรัพย์นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนู้นเลยลูกๆหันไปตรงนู้นนะครับปรบมือให้ท่านหน่อยนะครับ หวังว่าความเป็นเจ้าภาพที่ดีลูกๆจะให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความร่วมมือในกิจกรรมนะครับ
ข้าวเนี่ยนะมีสารต้านการอักเสบ เออใครที่น้องๆคนไหนนะที่เป็นสิวอยู่นะหรือมีแผลนะเกิดการอักเสบกินข้าวสามารถต้านการอักเสบได้ แล้วก็มีคุณสมบัติขับปัสสาวะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารและป้องกันท้องผูกได้ด้วย
พวกเราจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
ทีม
กศน
อร่อยไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตชื่อทีมว่าใครเป็นโจ๊กชนะครับ
ใครไม่แฉะแต่ข้าวผมแฉะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
พวกเรามาจากทีมสามเกลอนะคะ
วันนี้พวกเราสู้ตาย
พวกเราจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตชื่อทีมว่า
เทพข้าวในตำนานที่เขาเล่าลือกัน
มีแคปชั่นไหม
นี่ข้าวแสนดี ดีดีดี หุงก็ง่ายกินได้ทุกที่
ดุดันไม่เกรงใจใคร ทีมข้าวสารร้องไห้
ทุกทีมก็จะออกมาคล้ายๆกันนะคะ ความต่างก็จะอยู่ที่เมล็ดข้าว บางหม้อเนี่ยเมล็ดข้าวจะรู้สึกว่ามันมันแฉะ นะคะบางบางบางหม้อก็จะเมล็ดแข็ง
ค่ะก็น้องๆหุงข้าวกันได้เก่งมากเลยค่ะก็มีความหอมมีความนุ่มค่ะแล้วก็มีการใช้ข้าวที่หลากหลายพันธุ์นะคะ
ผู้ที่รับรางวัลที่สามได้แก่ทีม ทีมทีมที่ห้าค่ะข้าวสารร้องไห้ค่ะ ที่สองได้แก่ ทีม เทพข้าวในตำนานที่เขาล่ำลือกัน และรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีม ข้าวกศนค่ะ
นี้เราก็ต้องมาพูด structure ของแป้งข้าวได้ ซี เอช โอ ต่อกันด้วยพันธะ
ไฮโดรเจนบอนด์หรือเปล่า
อ่า นะคะ แล้วประโยชน์ของข้าวเนี่ยจากสารเหล่านี้ก็คือช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง
ยอมจำนนในฟ้าดินแดนไกลกัน สวัสดีค่ะพี่หญิงธิติการอาสยามสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ทานสามมื้อไหมก็ต้องทานตั้งแต่มื้อเช้าเลย มื้อเช้าก็จะทานเยอะหน่อยเพราะว่าร่างกายเราต้องการพลังงาน มื้อกลางวันก็นิดนึง มื้อมื้อสุดท้ายก็แบบอาจจะเบาๆหน่อย แต่ก็ทานข้าวเป็นหลักทุกมื้อค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารไทยทุกอย่างต้องกินกับข้าว อยากที่จะฝากให้กับน้องๆนะคะ ได้ทานข้าวกันนะคะ
กินข้าว ให้หมดและห้ามหกกินให้หมดทุกเม็ด พอกินหมดหมดในปากแล้วต้องตะโกนว่ากินข้าวไม่อ้วน โอเคงั้นเริ่มได้ค่ะ
ไม่ต้องกินกลับก็ได้นะ
เอาเร็ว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 ขวาไม่พูด
ค่ะในนามตัวแทนของคณะครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะที่มีกิจกรรมโครงการ รณรงค์เด็กไทยกินข้าวไทยค่ะที่จัดกิจกรรมให้เด็กๆของเราในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ